สบายดีพี่น้องสบายดีวันนี้สมป่าเคิมฟ้อนพี่น้องสักแค่มาเกี่ยวขาวได้ให้หนึงสักแค่ก็ขึ้นมาเกี่ยวเห็ดขาวเหมากันเลยนะพี่น้อง เกี่ยวขาวเหมาพี่น้องเกี่ยวขาวเหมา สักแค่ก็เกี่ยวไปเฮิงเติบเลยพี่น้อง มาทุ่งกระหัวกระลงมามือกล่องอะไรเนาะ มือกล่องกำลังลงมาพี่น้อง แต่ว่าเพื่อมันหลีบลายอยู่ดอกเพราะว่าเขามันเขาแม่งแข้งลงพี่น้อง เบิ่งที่แถวหนูซุกมดเนาะให้เดียวกันเบิ่ง มองนี่พี่น้อง เห็นบ่เขียวๆอยู่หั่นดิสีกระกระเด้อยู่ โอ้ยเขาขี้ลายอะไรพี่น้อง แล้วสิได้จักสอบเนาะ นี่เกี่ยวเห็ดขะเหมา ผู้ที่ใดสัก8 กรัมนะพี่น้อง เพราะว่าสักแค่เกี่ยวเฮิงเติบแล้วว่าทุ่งกำลังลงมา เกี่ยวฝนตกฮะ โอเคเอาสัก8ก็พอละนี่พี่น้องเบิ่งขะเหมากันเลย เด็ก มามันให้บ่ถึงแบกมือมัน แต่สิเมื่อว่าสิเฮ็ดทั้งห้า
เมื่อส่งกัน
โอ้มือสะแคมัด มันเหลิมอันนี้มัดละอ่ะไปเห็นบ่ทุ่งยางก่อน นี่สะแค่สเกียวแท้นี่เกียว พอมีทางรถขับไปห้องห้ามอันนี้พี่น้องห้องห้าม นี่สิเกียวซ้ายนี่ไปเลยเกียวหนาหนึ่งแล้วก็มองหันเกียวมัดไฮเขาอินโตกเนาะพี่น้อง ให้มาสูงๆหากับเขาอินโตก นี่พี่น้องสเกียวเท่านี้แหละ เกียวไปซ้ำรถขาวได้นะรถขาวห้องห้ามได้เนาะ นี่พี่น้องขาวซุกร้ายเลยพี่น้องเอ้ยแต่เนี่ยไปแบบบ่เห็นคือตาเปล่าตาเปล่านี่แบบเห็นขาวคือจะมาซุกแห้งๆเนาะแบบเบิ่งในโทรศัพท์ยังเขียวอยู่ไหมพี่น้องสแค่ก็ยังเบิ่งเอ้าเบิ่งด้านนอกกับด้านในมันคือต่างกันวะ กล่องสแค่มันบ่อยาก สัตว์แหละพี่น้องเห็นบ่เหมือดฟ้าเหมือดฝนบ่ เกี้ยวขาวได้ให้หนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันขึ้นกันซะ เด็กกับเกี่ยวทางนี่ ซุมนี่ก็สิเกี่ยวทางไปเลยนี่เกี่ยวทางนี่ เพราะว่ามองหันมันเคี้ยวอะไรพี่น้องดิ ก็สิเกี่ยวทางนี่ของมาซะห้องห้ามมานะสแค่ก็เลยเกี่ยวเห็ดขาวเหมาไปซะสิได้มันเนาะ ใครก็เกี่ยวอันนี้อยู่ใครก็รถเหยียบนะ ไปพี่น้องนี่เกี่ยวบะทุ่งเขาเนี่ยเกี่ยวสแค่บ่ขาวพ่อเลยพี่น้องดึงคุยซักคุยสวน นี่ เห็นไหมพี่น้องนี่ขาวซุก เห็นบ่ห่วงห่วงบ่ยายดอกห่วงปลาลดปลาเล็ดนี่ ห่วงมันเห็นไหมพี่น้อง บ่ทุ่งแบกสิฮอดเที่ยงเลยพี่น้อง พี่น้องได้ยินเสียงฝนบอดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กใส่กบสักแค่ ได้เกี่ยวบางสาว นี่ เกี่ยวแล้วก็ตากไว้สิแหละมื้อนี้คือสิบ่ได้มัดเด้อพี่น้องเอ้ยมันบ่แห้งมัดบ่ได้ ผุดเสียงฝาห้องไหม ฮึมฮึมฮึมเด้เกี่ยวสันทางรถ ก็ใหญ่กวางเนี่ยแหละ พอรถมันไปง่ายนะเด้ ได้ให้หนึ่งพี่น้อง เกี่ยวขาวรวมทั้งหมดกำลังได้4ไห้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวมือละไห้เอ้า เด้ ไปสักแค่ก็สิไปพันเห็ดขาวเมาก็เลยมานี่บรรยากาศฝนตกก็สิโอ้ยคิดอยากกินข้าวเหมาพี่น้อง บ่ได้ขายดอกพี่น้องเห็ดกินมากินน้ำกันเด้อ นี่มา แค่แน่บ่สุกแห้งพอดีเกี่ยวมวนพี่น้องเกี่ยวมวนอยู่ แต่ถามมันสุกมันหยงสักแค่ก็เกี่ยวยากอยู่ อันนี้เกี่ยวง่ายแบบปุดปุดปวดไปเลย เหยียบขมาพี่น้องเหยียบขมา นะ แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสักแค่สิเฮ็ดข้าวเหมาให้เบิ่งไปขั้นตอนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ ก็สิได้ฮู้ว่าเฮ็ด ขั้นตอนแบบใดเนี่ยเฮ็ดแบบใดเนี่ยนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดสิคือกันกับฝั่งอีสานบ่ หรือว่าลาวคือกันก็เฮ็ดบ่คือกันก็มีเนาะ แล้วพี่น้องคือแต่คือแต้น สักแค่กะสิ บรรยากาศฝนกระตกฝนกระตกอันนี้นี่ได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง เกี่ยวแล้ว ตอนนี้มันลดมือเลยมันจับบ่อยู่พี่น้อง บางทีมันพันแล้วมันแห้งพี่น้องนี่พี่น้องสักแค่กซีอิ๊วน้ำใส่เอาข้าวลีบออกนะพี่น้องเนาะ เนี่ย สักแค่กะซีซ่าเอาข้าวลีบออกแล้วมันเนาะ ให้ข้าวลีบมันฟูขึ้นมาก่อน ข้าวลีบก็ค่อนข้างร้ายขนาดเลยโอ้ยข้าวเหมาเขาสิเดือร้ายวันนี้พี่น้อง อ๋อติโทบังหลีบเพิ่นแม่ เพิ่นแม่หลีบ <laughs> หลีบหลายคักโอ้ยฟูอังละอังลง อันนี้มันสิเป็นขาวแมงแข็งเลยแหละ ถ้าแค่ว่ามันเกี่ยวมาคิ้วแต่แมงแข็ง ถ้าแค่สีเสอะทิมก็พี่น้อง เสิร์ชจังสิไปเรื่อยๆจนหมดเนาะพี่น้องเนาะการอันนี้ไม่แต่ สิเป็นข้าวหลีบพี่น้อง พี่น้องโอ้ย28กรัมพี่น้องสิเอาคู่หนึงก็ยังบ่ได้เนาะ พอดีพอดีกับคู่แต่บ่ค่อยเต็มปานใดนะพี่น้องประมาณนี้ เนาะ เด้พี่น้อง ได้หวดหนึ่งนะสิได้สองหวดนะพี่น้องโอเคปะ โอ้ย โอ้ยดอกบักบวบเรื่องถีบพี่เนาะ คุณนะดอกบักบวบพี่น้อง แกงใส่นก คักอยู่เนาะ จ้านางเกิง น่า ต้องเอาฟ้างมไหวเดิน วนฟ้าพอดีขนาดฟ้า การขัวเลยจ้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งหน้าตาแล้วแท้ ขย้อนนอกขัวคายตอนน่ะเฮ็ดหลายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ หาทั้งหายทั้ง กี่โมงน้ำตาย่อยแหละพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาขัวขามาซอยกันเด้อให้จังเสยแค่แนวถนัดเนาะแบบข้างนี้ก็แห้งข้างนี้ก็แบบ อันนี้มันสวนใส่กันมันง่ายดีพี่น้อง กลัวสิได้ไว้มันยากสำได้พี่น้อง หมอหนึงเกือบเป็นชั่วโมงเฮ็ดขมาเอาเฮ็ดขมา <laughs> เฮ็ดขมามันยากลำบากสำได้เนาะบางคนเขาจะบ่ต่อได้พี่น้องเขาจะว่าโอ้ย อีตนผู้ต่ำกับพ่อแหละผู้ขัวกับเมื่อยเคยเฮ็ดเนาะค่ะว่าเนาะ หาพันกับพ่อกินนะคะว่า เป็นเห็นตอนเฮ็ดน่ะเมื่อยเมื่อยหั่นนะ นี่แหละคือจังซี่แหละพี่น้อง คือสะแค่เสือขยาวกับบ่ใส่เด้ใส่แบบมันห่อนแห้งกูเก่าหั่นนะ อ่ะแบบลองลองสิแค่นี้เนาะ ขัวมานี่เครื่องชั่วโมงเลยได้พี่น้อง กลัวเลยเนาะประมาณน่ะ40 นาทีได้เลยนะ ขัวแล้วก็ป้าบ่ได้ได้พี่น้องต้องจึงใส่เลยตลอด ป้าบ่ได้ป้าแล้วมันแตก ขัวไปเลย ทำไหนก็พ่อเลยอะไรนะนี่ ใส่แค่มาบังให้ตีได้หรอวะ ไปคอยบังให้มาหายคอย เขาว่าคือสเกลว่าจากไหนคอย
มันอายเลยเนาะ
เออ
มันก็มือเปียกไว้บายหนา
อ้าวอ้าวดอกมั้งเบิ่งว่ามันผ่านหรือบ่มันได้หรือบ่ ได้บ่ เออคอยจะใส่กระเบื้องนึงซ้ำนี่บ่หลายกว่านี่บ่
ถ้าจะไม่น้อย
จะได้จักกระเบื้องฮะ
ช่องกระเบื้อง
โอ้จะหลายเบ้ออหย่างขาวมาคอยถ้า8กรัมได้ คู่เดียวคู่เดียวก็บ่เต็มปานใดสาม
ต้องหากรรมนะช่องหดเครื่อง
เศร้าหาบ้างจ้ะ
เออ
โอ้แต่สะอ่อน ข้าวรีบก็เป็นหวดแล้วของข่อยใช่มาหลายค่ะ
หอน
มันเธอเกลียด
มันเมี่ยงแข็งนะข่อยมันสีอยู่
มาพอแล้วบ่เนี่ย
เอ้ยพอแล้ว
พอแล้วบ่ข่อย
หลอมไม่เหมือนเนาะ พอแล้วดอกแค่ลูก
โอเค
ซอยหน้าเอา
ลูกกำหลอมไม่เหมือนพอแล้ว โอ้คุณมีวิธีเห็ดวิธีนี้บ่เนี่ย
คักดีส่วนด้วยสิคักดี
จะได้หาจนหายโอ้ เจ้าขมองใหญ่ๆมัน
ถ่ายซะ
เอาพอเลย
ใส่ใหญ่บ่บ่หลาย
เออยังอีก เออ นี่พี่น้อง นั่นเลยแหละ
โอ้ยจะมากินเออ จะขอกินเถอะเขามีแห้งเกลือขาวนะน้อยเลย
เออ
พอได้ขึ้นมาแต่หน้าหอใส่ไปบัวไหวมาเอาบาดที่แห้งยาว
ที่ไม่เข้าใบ เกี่ยวเขาให้ได้หันเอาคนให้นั่นแล้ว ให้ขมาขมา คงหมด
เก๊จะสิกินแล้วจะสิหาแป๊ก เลือกกระบอกสุดท้ายแห้งหน่อยค่อยเอ้ยตอนนี้ แห้งหน่อย ตำออกมาได้ว่าพอถ้วยนี้นึงตำออกมาเนี่ย
ใช่ขอบ
โอเคถ้าเบิ่งตอนตำก็เลยพี่น้อง ตอนนี้เฮือไร้ไข่หย่อยเลืออีนี้สุดท้ายนี่อีกอะพอดี40-50 นาทีเลยนี่พี่น้อง ให้เต็มกระทะนี่พอดีเป็นชั่วโมง ไอ้ว่ามันน้อยมันก็ขัวไว้
เออกอมหลงมันนอนมันก็นอนมันเบิกแล้วมันลงเด้อ
บ่บัดลงเพิ่นบัดอยู่น้ำข่อยโอ้ย มานอน
มามามาพี่น้องกินข้าวเหมาเด้อนี่ ข้าวเหมางามงามพี่น้อง เขียวงามอ่อนเนาะกระเทินตอนแหลกนาสิกรรมก็ได้เลยพี่น้องอุ้ยอ่อนงามอี ปาดหยงครบ ตอนนี้กำลังกินข้าวออกพี่น้องกินข้าวแหลกออกคนน่ะ ไต่โคม <laughs> พี่น้องก็อาจจะสงสัยว่ามันบ่งอีหยังเนาะ ขาวๆนี่พูนพี่น้องสังเกตอยู่เถิงพูน <laughs> เอาไปโคมเหนียงอยู่เถิง เห็นแต่เป็นเบิ่งแค่นี้ละ เบิ่งพอได้นั่งกินข้าว หลังจากกินข้าวแล้วสักแค่กะมากินข้าวเหมาพี่น้องพาพี่น้องกินข้าวเหมา สักแค่ถือโทรศัพท์ไปอัดเนาะว่าสิเฮ็ดเป็นขั้นตอน ถือโทรศัพท์ไปอัดคือควรพี่น้องพอไปหอด ขนาดว่าสักแค่ปิดเครื่องไว้นะคะเมื่อนี้อัดตอนขัวสักแค่กับปิดเครื่องไว้ บัดนี้ก็ พอได้ไป ของมัน ตอนแรกมันขึ้นสีแดงเลยเนาะสักแค่ก็เลยปิดเครื่องไว้อีกว่าสิเอาไปตอนต่ำเนาะ พอไปต่ำแล้วเปิดเครื่องขึ้น สิ อาร์ตคลิป มันก็เลยบอกว่า แบตเตอรี่ต่ำโอ้ยตาย <laughs> พี่น้องโอ้ยเร็วได้อาร์ตเนาะแต่ว่า มันมี3ขั้นตอนพี่น้อง ตอนตำข้าวเหมาหั่นนะ ตอนแรกตำซ้ำหนึ่งแล้วก็พอเปลือกมันออกซ้ำหนึ่งต่อออกต่อบ่ออกก็เอามาฟัดเนาะ ฟัดพอฟัดแล้วหมดก็เอาใส่โคกตำอีกพี่น้อง ตำอีก ครั้งที่สองก็เกี่ยงแน่แหละพี่น้อง แล้วก็ฟัดอีกคือเก่าเนาะ ฟัดแล้วก็ ฟัดแล้วเรียบร้อยใส่โคกตำต่ออีกพี่น้อง หลังจากตำต่อแล้วก็ตำบัดนี้ตำครั้งสุดท้ายตำให้มันได้เลยเนาะ ก็กะว่าแบบนี่พี่น้องกะว่ามันบ่มีกากแล้วมันบ่มีอิหยังแล้วก็ ถือว่าแล้วเลยพี่น้อง มี3ขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายก็บ่ได้ฟัดเอามาฟัดอยู่เฮือนฟัดกินนั่นนะ
ใช่เขาจะซื้อให้
นี่มันเริ่มแก่เลยพี่น้อง
ซื้อให้มาเจ้าเนาะ
บ่เห็นดอกมันมืดนั่นเลย อีแม่ว่ามาสิถือกล่องให้
ใช่ได้
<laughs> มันมืดมันบ่เห็นหน้านะ มามามาพี่น้องมากินข้าวเหมาเมิดๆนำกัน มัน เกี่ยงบางบ่เกี่ยงบางหั่นแหละพี่น้องมันก็ต้องมีหัวแกบแหน่จักหน่อยเนาะแต่ว่าคือว่ามันแหนมบ่ค่อยเห็นกินเลย บ่เป็นหยัง <laughs> กินเลย
เห็นถุง
อันนี้ ข้าวเม็ดงามอีหลี นะพี่น้อง ก็เลยไปตำข้าวเหมาก็เลยขอสากโทรศัพท์อยู่เฮือนน่ะสาวนำเนาะ มาพี่น้อง
มันบ่เห็นถุง
มันเหมือน ใช่ไหม แม่เพิ่นกินแล้วตอนสักแค่ มาสักแค่กับฟาดให้เพิ่นกินเนาะ
กินบ่
พ่อสากไว้ บ่พ่อตำข้าวเหมาเลยอะไรลืมโทรศัพท์พี่น้องมาหดเหือนเว้ยจึงคิดออกว่าโอ้ยหลงโทรศัพท์ <laughs> ให้บาทุ่งตอนแรกงานจังบาทุ่งไปเอาเนาะ นี่เป็นกันก่อนสิเขาเอิ้นว่าขี้แมวพี่น้อง <laughs> ขี้แมว แต่ก่อนสักแค่ยังหนอดบ่เข้าใจให้กันว่า คือบ่เห็นแมวพอโตแมวไม่ใช่มาขี่ใส่เนาะมันคือเป็นก้อนเนี่ยนี่แต่แท้เขาเอิ้นว่าขี้แมว มันเป็นก้อน อยากถามแม่เขากันว่าเป็นหยังเขาคือเอิ้นขี้แมวมา ผู้ใดตั้งชื่อมาแต่เขาเอิ้นขี้แมวนี่มา
แล้วเขา
จักแล้ว
ก่อนที่ไม่เอาเขาก็เอาที่ไม่เอา
อ๋อมันคือก้อนขี้แมว <laughs> มันคือก้อนขี้แมวก็เลยเอิ้นว่าขี้แมว ถามว่าเป็นก้อนสีดำนี่ก็เอิ้นว่าขี้ม้าเลยเนาะ
ก่อนที่ไม่
<laughs> แต่แค่ก็บ่อยากเข้ามาเท่านั้นแล้วก่อนขี้ม้าก่อนขี้แมวพอรับได้อยู่พี่น้อง ก่อนขี้ม้านี่รับบ่ได้ โอ้ว่าพี่น้อง เมื่อวานนี่ป้าทุ่งเพิ่นเมือบ้านซื้อนมให้น้องกุ้งสี่กล่อง หลังจากซื้อนมแล้ว วันนี้เงินเหลือมา 6,000 พี่น้อง เพิ่นมาซื้อเลขลาวเนาะ
มัน
เลขลาว
เอา 6,000 เงินไทย
6,000 กีบนั่นแหละเนาะ
6,000 เงินลาว
บัดนี้พอดีป้าทุ่งเอามาซื้อเลข โอ้ ก็ว่าเหลือ 6,000 ก็บ่เอามาไว้ซื้อบักพริกปิ้งนัว ก็เลยว่า เพิ่นก็เอาไปซื้อเลขหมดพี่น้อง หมด 6,000 สุดท้ายมาเนาะ เลขออกประมาณ 2 ทุ่มนี่แหละ หรือว่าทุ่มกว่าๆ เนาะ 2 ทุ่มแหละ ประมาณนี้แหละ มันออกมา สาวแคก็เข้าไปเบิ่ง ตรวจเบิ่งในโทรศัพท์เนาะพี่น้อง มันออกหมูแหมพี่น้อง เพราะว่าเลขลาวนี่มันสิมีโตสัตว์แหละเนาะว่า เลขหมูนี่ยังแม่น 007 ด้วยนะแม่นะ
07
07 07 แล้ว ท้ายมัน 007 แหละพี่น้อง แล้วก็มันออกหมูแหมพี่น้อง มันก็มีโตสัตว์ขึ้นมาเนาะ มีหมู โอ้ย คิดว่าบ่ทุ่งซื้อหมาผัดออกหมูแหม ถามว่าเพิ่นฝันบ่ เพิ่นบ่ได้ฝัน เพิ่นว่าเพิ่นซื้อหมู โอ้ย เสียดายเงินกว่าเด้วะ ฮ้อนขนาดพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน มาเด้อ บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือฝั่งต่างประเทศกะ มากินข้าวเหมาวนำกันพี่น้อง นี่เนาะข้าวเหมา งาม งามคือคนเฮ็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> บอกขนาดฝนตกนี่ก็แม่นฝาลงเลยแหละพี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านนะ ข้าวเหมางามคือคนเฮ็ด เพราะว่ามันก็สิบ่มีฝนแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกอยู่ แต่ว่ามื้ออื่นเนาะคือสิบ่มีละ บ่มีเลยก็ดีคือกันพี่น้อง ข้าวสุกหมดแล้ว สาวแคก็สิคุมเกี่ยวข้าว แล้วก็บ่มีเวลาแบบมาเล่นโทรศัพท์อีก บ่มีเวลาแบบไปสากพี่น้อง เพราะว่าสากมาคือมื้อนี้ตอนแรกมาเล่นตอบคอมเมนต์คราวหนึ่งนี่ หรือว่าตัดต่อคลิปบ่แล้วพี่น้อง ตัดต่อคลิปนะ กำลังสิโพสต์ลง ดับเครื่องพี่น้อง อู้ย สาวแคเครียด <laughs> เครียดบอกได้เลยพี่น้องบอก โอ้ย มันก็เสื่อม เสื่อมแท้เสื่อมว่า คือว่าโทรศัพท์สาวแคซื้อมานี่กะ 5 ปีเลยพี่น้อง 5 ปี เกือบ 6 ปีเลยเด้ ซื้อตั้งแต่ปี 2017 เนาะ คือว่าทนอยู่ แต่ว่าแบตมันก็เสื่อมเลยไหม แบตมันติดโตมาหั้นนะ พี่น้อง FC ทุกคนกินข้าวแล้วยังเนาะ กินข้าวแล้ว สาวแคกำลังกินข้าวแล้วค่ะ ก็มากินข้าวเหมา สาวแคได้ป่นกบพี่น้อง ป่นกบตั้งแต่บ่าวทุ่งไป ไปใส่เบ็ด 2-3 มื้อแล้วพี่น้องแต่บ่ได้สูบกิน คันปนกับปนแล้วโตสองโต แม่เพิ่นเสียงแหลกได้ เสียงแหลกมันออก2-3 วิกแล้วได้พี่น้องตรงเลยพี่น้องแต่แม่เพิ่นบ่ซื้อจักเทื่อเพิ่นจะเพิ่นเสียงอีหยังบ่เข้าใจ นั่นน่ะ มันหองจักเทื่อจักเทื่อแม่เพิ่นก็ มาคิดเป็นตีเป็นเลขกันนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมัก
สามเถื่อเลยชก
หกอีหยังแม่
36
36เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็ดีคือกัน
3
แต่ว่า เชื่อน้อยๆนึงก็ดีพี่น้องบางทีก็ มันออกมาจากวีคแม่ออกมา2 วีคถึงนะแม่เนาะ2 วีค3 วีค แบบ บ่ได้บอกผู้ใดซื้อเด้อพี่น้องนี่แต่แบบ <coughs> ถ้ารุ่นอ่ะนะว่ามันออกตามกบก่อหองบ่หั่นนะ ก็ไหลก็แสบพี่น้องตอนนี้สักแค่ก็ฮ้อนหน้าหลายแล้วก็ยานไฟหมดนี่พี่น้องสาวสินอนนะพี่น้องนอนถาไฟหมดนี่ก็ต้องในเมื่อบานนี่ติ ใส่ประหยัดประหยัด ถ้าไผมาคลิปนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์อีกครั้งนะเพราะว่าสักแค่อยากให้ฮอด10,000ได้ไหวเนี่ยพี่น้องเนาะสักแค่ว่าท่านฮอด10,000อยู่ไหม8,000กว่าอยู่พี่น้อง สักแค่อยากให้ฮอด10,000ได้ไหวเนี่ยพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจสักแค่นำเด้ออย่าฝ่าลืมสักแค่ไปไสเด้อพี่น้อง กะสิมีแต่ว่าสักแค่ก็ได้นานๆที่อะไรพี่น้อง แบบถือว่าเขามัน เกี่ยวมันไก่สิแล้วหรือว่าเขาบ่ค่อยสุกแห้งปานใดสักแค่ก็สิมีโอกาสได้มา เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องอีกหั้นนะ <laughs> ตอนนี้ก็ ข่าวสุกแห้งเลยพี่น้องฝนตกก็เกี่ยวหมดละให้เท่านั้นมันก็สุกไวขนาดนั้น โอเค กลับสบายดีบ๊ายบายพี่น้อง FC ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกคนเด้อพี่น้อง ขอให้ โรคโควิดก็หายไปบ๊ายบายนะพี่น้องเนาะ ไปไสมาไสก็ยากบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ ต่างประเทศคือกันนั่นแหละ